ท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพิทิศครับผมวันนี้เราต้อนรับการกลับมาครับของศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับคู่แรกที่จะลงประเดิมแน่นอนครับนั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลเจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินนั่นก็คือเอเวอร์ตันครับนี่คือศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นัดที่สองร้อยสี่สิบสามในประวัติศาสตร์ครับนับตั้งแต่เอเวอร์ตันนั้นโยกมาจากแอนฟิลด์เมื่อ สิบห้า มีนาคม หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับแล้วในเกมนี้ต้องบอกว่า จะเป็นเกมตามโปรแกรมนะฮะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกันที่แอนฟิลด์ที่ใกล้ที่สุดแหละครับเพราะเอเวอร์ตันกำลังจะย้ายออกจากกูดิสันพาร์คนะครับไปอยู่ที่บรอมลีย์ทีนี้จะไกลเลยจากเดิมเนี่ยคือจิกโกกิโลเดียวกลายเป็นจิกโกหลายกิโลแล้วนะครับในตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งก่อนที่จะไปติดตามการวาดผังกันว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงใครจะลงบ้างเนี่ยนะครับเรามีไฮไลท์ของการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาฝากกันไปตามหงส์ลงสนามกันจ้า นี่คือเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่แอนฟิลด์ครับ line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมโฉมหน้าเป็นแบบนี้ ลงซัดกันนะครับทางลิเวอร์พูลมีนูนเยสกาโปแล้วก็ซาร่าในเกมรุก สกอร์แรกของเกมครับเกิดขึ้นในช่วงจะหมดครึ่งแรกครับก่อนสิบนาทีโอ้โหเอเวอร์ตันมีโอกาสครับชนเสายัดไส้กันไปอีกทีบอลกระเด้งออกมาเข้าทางของนูนเยสต่อมาที่ซาร่ามาที่นูนเยสอีกครั้งหนึ่งครับลากไปแล้วครับพอมานูนลากขึ้นมามองตรงกลางเปิดลูกนี้ซาร่า ตรงตะข่ายครับนาทีที่สามสิบหก โมเมซาร่าครับซัดให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นจังหวะที่เอเวอร์ตันเนี่ยบุกครับอเล็กซ์อีโวบี้เปิดแล้วโขกด้วยมังชนเสาครับโอ้โหลิเวอร์พูลรอดออกมา แม็กนิวจะยิงยัดนะครับ แล้วโดนแย่งออกมาครับแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยประสานครับนูนเยสไปที่ซาร่าแล้วกลับไปที่นูนเยสครับ แล้วก็เลือกมาเลยอู้พิกฟอร์ดผิดจังหวะเต็มๆลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากจังหวะ counter attack นะครับมองทีเดียวครับนูนเยสเปิดมาแล้วซาร่ายิงง่ายเหลือเกิน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกี่ยวด้วยขวาประตูไม่อยู่ครับทีนี้โอ้มันเปิดโล่งดีเหลือเกินครับซาร่าครับ one nil จากนั้นในต้นครึ่งหลัง บอลพันตูกันอยู่ครับ มาอยู่ที่อีโวบี้จะละแหวกอีโวบี้จะแหวกสามโดนแย่งครับโรเบร์ตสันทำชิงกับเฮนเดอร์สันแหวกลูกนี้ครับโคเล็กแหวกสองทะลุขึ้นมาเลือกออกไปทางขวาครับซาร่ามองอยู่วิ่งอ้อมไปแล้วครับอเล็กซานเดอร์โนเปิดลูกนี้เข้ามาคอริกักโป สองศูนย์ ครับในนาทีที่สี่สิบเก้า ลิเวอร์พูลขึ้นหน้าเป็นสองเม็ดครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เอเวอร์ตันเนี่ยครองบอลอยู่นะครับและโดนลิเวอร์พูลแย่งกลับมาแล้วก็สวนโครมเดียวตรงตาข่ายครับ เจทิปครับเข้ามาสะใจกับกักโป ทำประตูได้ในดาร์บี้แมตช์นะครับโอ้โหถือว่าสุดจริงดูครับอีโวบี้พยายามจะดื้อนะครับแหวกไปแล้วเบิ้ลเร็วมาเลยครับโอ้โหโรเบร์ตสันเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นเอเวอร์ตันถึงหกคนนะครับเอาไม่อยู่อ่ะแล้วก็จ่ายมาปุ๊บเนี่ยโอ้ วี อาร์ ต้องดูแล้วครับ แล้วก็ตรงตะข่ายเข้าไปดูเช็คเรียบร้อยโอ้โหทางสว่างไสวอ่ะลูกนี้เหลือเยอะ เป็นประตูที่สองนะครับให้กับลิเวอร์พูล หมดสิทธิ์เลยครับในเกมนี้โคนอร์คาวดี้แล้วก็ได้ประตูนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์นะครับคอนอร์คาวดี้อดีตแข้งหงนะครับกลับมาเยือนถิ่น แฟนๆก็เฮครอปครับมาจับมือกับชอนไดส์หลังเกมสองประตูต่อศูนย์ครับ เออ thank you very much and happy new year <laughs> ขอจับมือหน่อยซาร่าเดินแคะขี้ตาลงมาเลยครับแม่ เบาๆแต่สะใจในรสชาติครับสองประตูต่อศูนย์ครับวันไดก็มากอดน้องหน่อย โคดี้กักโปครับทำประตูที่สองครับซาร่าประตูแรกกลับดีกว่า
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
นั่นคือการแข่งขันนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ สองศูนย์ ที่ลิเวอร์พูลชนะในแอนฟิลด์นะครับและในเกมวันเสาร์นี้ก็จะได้กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งแหมเป็นที่น่าสังเกตครับว่าหลังฟีฟ่าเดย์มาสองครั้งลิเวอร์พูลต้องเล่นในคู่แรกในเวลาเที่ยงครึ่งที่อังกฤษทั้งสองคราเดี๋ยวรวมไปถึงครั้งหน้าด้วยนะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คราวนั้นจะเป็นเกม away เลยนะฮะในเดือนหน้าทีนี้เรามาคาดหมายผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงเล่นในเกมนี้กันนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวผู้เล่นจะต้องเป็นแบบนี้ ก็เป็นได้ครับนั่นก็คือคอนสแตนตินอสซิมิกานะครับน่าจะได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงแทนที่ของแอนดรูโรเบร์ตสันที่บาดเจ็บประเด็นก็คือ ร็อบโบเนี่ยเจ็บมาจากเกมรับใช้ชาติส่วนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะเล่นขยับขึ้นไปเป็น double six นั่นก็คืออเล็กซานเดอร์โนขยับตรงกลางไปคู่กับแมคคาลิสเตอร์เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะใช้โจโกเมสก็ได้นะครับเป็นอีกหนึ่ง option เช่นเดียวกับตำแหน่งของเชลมาติปก็มีตัวเลือกอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ขณะเดียวกันในแผงกองกลางครับถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสครับเนื่องจากว่าเคอร์ติสโจนั้น ติดโทษแบนก็ต้องดูว่าคล็อปจะเลือกใช้ไรอันกาเฟนแบชหรือว่าจะเลือกใช้ฮาวิเอเลียตนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสองคนนี้เปอร์เซ็นต์ก็ทั้งกาเฟนแบชแล้วก็เอเลียต จะได้ลงนะครับแม็คลิสเตอร์จะเล่นตรงกลางเหมือนเดิมครับแล้วก็โดมินิกโซโบสไลส่วนข้างหน้ารอฟิตนะครับรอเช็คฟิตหน่อยสำหรับดาวินนูนเยสเกมนี้มีทางเลือกครับเพราะว่า ทางดิโอโกโชต้านั้นพ้นโทษแบนกลับมานะครับโคดี้กัปโปก็มีโอกาสด้วยเช่นกันครับแต่ว่าดีอาร์สเนี่ยฟิตพอครับเช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนเอเวอร์ตันนะครับก็ช่วงหลังเนี่ยโยโย่ทีมแล้วกันครับมีโอกาสที่จะใช้ชุดนี้ มากที่สุดนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นด่านสุดท้ายนะครับพิกฟอร์ดนะฮะเป็นด่านสุดท้ายมีทาคอฟสกี้กับเบรเวตนะครับเพื่อนเยอะเหลือเกินยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับขวาซ้ายมิโคเลนโกแล้วก็จันยังนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะอัดแบบนี้นะครับก็คือดูกูเร่การ์เนอร์แล้วก็โอนาน่าโดยใช้ปีกสองฝั่งนะครับดไวท์แม็กนิวเนี่ยได้เล่นเหมือนกับตอนที่เขาอยู่กับเบอร์ลี่นะครับเป็นคนถนัดซ้ายอ่ะแต่ว่าอาจจะต้องโยกไปอยู่ขวาครับแล้วก็ทางแจ็คแฮร์ริสันมาวิ่งตรงทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วกองหน้าก็คือโดมินิกคาเวิร์ดลูวินครับ การคาดหมายนี่อาจจะเป็นแบบนี้นะครับในคู่นี้แล้วก็จะซัดกันสนุกแน่ครับสำหรับคู่นี้ที่บอกว่าเป็นการทิ้งทวนที่แอนฟิลด์เนี่ยมันยังมีเกมนึงนะฮะที่กูดิสันพาร์คแต่ว่าถ้าสนามบอมลี่มันเสร็จจริงนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายครับที่เอเวอร์ตันจะมาเยือนแอนฟิลด์ในฐานะที่พวกเขาเนี่ยย้ายจากแมกรีนสวยๆอย่างที่พวกเขาบอกนะฮะเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าสอง ไปอยู่ที่บอมลี่ผลจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามดูกันแต่คาดว่าลิเวอร์พูลจะชนะแบบเสียประตูครับสามประตูต่อหนึ่งสกอร์ยอดฮิตอาจจะเกิดขึ้นได้นะพิทิศเอ้ยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกจ้า สวัสดี ว่ายสวยเป็นสอสอ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี